คือตอนนี้นักข่าวของเราไปรอคุยอยู่นะ เพราะว่า
อืม
วันนี้ล่าสุดก็เป็นการออกมาเปิดใจอีกครั้งหลังจากที่มีหนังสือออกมาเป็นทางการว่าไปรับตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนะคะ
ครับ อืม
ทีนี้เรามาดูกันว่าตำแหน่งเนี้ยมีหน้าที่มีบทบาทอย่างไรบ้าง แล้วหลายคนก็ไปตั้งคำถามว่าเป็นที่ปรึกษานายกเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องจริยธรรมทางการเมืองอะไรที่กลายเป็นประเด็นพูดถึงไหม และตำแหน่งเด็กเสิร์ฟที่ร้านเยี่ยมใต้ยังทำได้อยู่หรือเปล่า
อืม เออ คือตอนนี้ตำแหน่งของคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อ ถ้าจะเปรียบเนี่ยก็เหมือนกับอาจารย์วิษณุเครืองามใช่ไหม
อืม
เป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี ใช่ไหม
ค่ะ
มีคำว่าของด้วยนะ
ของ
เออ
คือไม่เหมือนตำแหน่งข้าราชการทางการเมืองทั่วไปจริงๆคุณณัฐวุฒิก็พูดตอนเช้าสักนิดนึงแล้วแหละบอกว่าตำแหน่งของตัวเองเนี่ยก็ต่างจากทั้งห้าท่านที่ตั้งกันก่อนหน้านี้ด้วยนะ
ครับ อืม ที่เป็นกุนซือน่ะอา
ใช่ ทั้งห้าท่านเน้นในเรื่องนโยบายแต่ว่า
ครับ
คุณณัฐวุฒิมาเน้นในเรื่องของทิศทางการเมืองก็ชัดเจนเหมือนกันนะ
อืม อืม
คอยดูสถานการณ์ต่างๆรวบรวมท่าทีของกลุ่มก้อนต่างๆ
ครับ
ให้นายกพิจารณาคือเป็นอีกเบื้องหลังอีกฉากหนึ่งเกี่ยวกับเรื่อง
อื มๆ
การก้าวเดินต่อไปทางการเมือง
ครับ
หลายคนก็นึกถึงม็อบที่เขาปลูกกันนั่นแหละว่านี่ไงต้องเอาคนรู้
อ๋อ อา
มาคาดการณ์สถานการณ์ให้ว่าจะเป็นยังไง
เพราะตอนนี้มีกองกฐินหลายกองใช่ไหมทั้งคปท
เออ
สปปส กองทัพธรรมที่เขารวมกันอยู่แล้ว
ค่ะ
มีคุณจตุพรที่ร่ำๆมาอีก แล้วก็มีคุณสนธิลิ้มทองกุลอีกเออ
เออ โอ้คือจากคนละฝั่งละฝ่ายมารวมกันได้นะตอนนี้นะคะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูหน้าที่ของที่ปรึกษาของนายกนะคะรวมถึงที่หลายคนบอกว่ายังจะไปเป็นเด็กเสิร์ฟได้ไหมผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่ค่ะอย่างที่เคยมีการนำเสนอไปการแต่งตั้งเมื่อครั้งอดีตนายกเศรษฐาทวีสินมีคำสั่งแต่งตั้งอาจารย์วิษณุเครืองามเป็นที่ปรึกษาของนายกนะคะ
เออนี่ ๆ ครับ อืม อืม ครับ
เพื่อช่วยในการตรวจสอบแล้วก็กลั่นกรองร่างกฎหมายต่างๆและร่างอนุบัญญัติรวมถึงให้คำปรึกษาแก่นายกและเป็นที่รู้กันว่าเหตุผลที่แต่งตั้งอาจารย์วิษณุเพื่อต้องการปรึกษาคดีในการแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานซึ่งกลายเป็นคดีที่ทำให้เนี่ยหลุดจากหน้าที่เป็นนั่นแหละตอนนั้นได้แยกให้เห็นความแตกต่างระหว่างที่ปรึกษาของนายกมีคำว่าของนะ
อืม
กับที่ปรึกษานายก
ครับ
คือต่างกันสิทธิต่างๆที่สองตำแหน่งได้เนี่ยก็ต่างกันด้วยโดยตำแหน่งที่ปรึกษานายกต้องเป็นข้าราชการการเมืองอันนี้ต้องตรวจสอบด้วยใช่ไหมประวัติที่มายังไง
อืม ใช่
ได้รับเงินเดือน
นี่
มีเงินประจำตำแหน่งมีห้องทำงานประจำในทำเนียบ
ๆ ครับ
ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่างๆมีสิทธิเบิกค่ารักษาพยาบาลเบิกค่าโทรศัพท์
อา อืม
และที่สำคัญต้องแต่งตั้งนำเสนอคณะรัฐมนตรีด้วยคือเหมือนข้าราชการทางการเมืองทั่วไป
อา ใช่ๆ
ละเอียดอันนี้ยากแล้วก็เหมือนมีดีเทลมากกว่าแต่ตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกคำคำเดียวนะคำว่าของเพิ่มขึ้นมา
ครับ อืม
นายกสามารถใช้อำนาจแต่งตั้งได้ไม่ใช่ข้าราชการทางการเมือง
ครับ
ไม่มีเงินเดือน
อา
ไม่มีเงินประจำตำแหน่ง
ครับ
แต่มีเบี้ยประชุมเป็นรายครั้งคือถ้าเข้าร่วมประชุมก็ได้เบี้ยประชุมไป
อืม
ไม่ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สิน
อา
ที่สำคัญสามารถทำงานอื่นได้ คือจะมีอาชีพส่วนตัวก็ได้ ไปเป็นเด็กเสิร์ฟร้านเยี่ยมใต้ก็ได้
คือเป็น outsource เป็น Freelance ใช่ไหม อย่างงี้ได้ไหมประมาณนี้ไหม?
หรือเป็นเพื่อนเพื่อนสนิทได้ไหม เป็น
<chuckles>
consult เป็นหมอดูประจำตัว
เออ <chuckles> เป็นที่ปรึกษาเอ
คือเป็น เออเป็นที่ปรึกษาที่ไม่ได้รับตำแหน่งทางการเมืองใดๆนะคะ
อ ๆ เออ
ไม่ติดขัดนะคะ ถ้าจะมีอาชีพส่วนตัว มีธุรกิจส่วนตัวเป็นเด็กเสิร์ฟอย่างที่คุณณัฐวุฒิเคยเป็นก็ยังได้
อืม
ดังนั้นยังสามารถทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ร้านเยี่ยมใต้ได้ รับเงินเดือนจากภรรยาได้ไม่ผิดค่ะ
ครับ